จ้าพี่น้องนี่คือผักกระถินฝรั่งเนาะสำหรับดิวดิวกินไปตัวสำหรับตัวนี้พี่น้อง กินประจำเลยสิมีผักผักหญ้าตั๊กแตนปนเข้ามาพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายภาพไปอีกเทื่อหนึ่งเด้อแต่ตอนนี้ขอเก็บ ขอเก็บอ่ากระถินฝรั่งพี่น้อง เดี๋ยวซื้อมันจะถิ่มไว้ให้ทีหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะอายคนในอยู่ข้างทางนี่นะแต่ว่ามันมีตรงข้างป่ากับพี่มีคือกันพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เก็บป่าตรงนี้มันแบบ ยอดมันอวบแห้งนะพี่น้องพอยอดมันอวบก็เลยเก็บยอดอวบแห้งจ้ะเห็นบ่หน้าตาพี่น้องสิเป็นแบบนี้เลยจ้ะเป็นกระถินฝรั่งเนาะดอกเขาสิบ่เป็นพัวเดี๋ยวดิสิทิมภาพไอ้ตัวที่กินบ่ได้ให้เด้อจ้ะอันนี้คือตัวกินได้เนี่ยสีก็สีออกม่วงนิดๆพี่น้องบ่ถึงว่าจี๊ดเนาะมีดอกมีนี่แล้วก็ตรงใบมันพี่น้องใบสิมีเป็นอย่างมากก็ห้าถึงหกคู่ตรงปลายใบเขาพี่น้องปลายก้านใบเขาเขาสิมีมือจับเป็นแบบนี้เด้อเนี่ยเดี๋ยวถ่ายภาพให้เบิ่งทีนึงนะจ๊ะพี่น้องอีกทีนึงเนาะหน้าแบบพองแห้งว่าแสงพระอาทิตย์พี่น้องเห็นว่าไก่ตกขอบฟ้าแล้วจ้ะโอเคดิวแวะเอ่อผ้ามาไปย่างก็เลยเห็นผักพี่น้องเป็นผักตัวนี้เลยจ้ะนี่เลยเป็นกระถินฝรั่งที่คนไทยเอิ้นกันนะพี่น้องแต่รสชาติของเขามันบ่กึ่งว่ากินอ่าของกระถินโดยตรงเขาคล้ายๆกับยอดผักอ่ายอดถั่วคนใดเคยกินยอดถั่วฝักยาวบ่มันให้ความรู้สึกแบบนั้นพี่น้องแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของความรู้สึกว่าคือกระถินยอดกระถินฝรั่งบ่ดิวให้อ่าประมาณเจ็ดสิบถึงเก็บแปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ว่าใกล้เคียงพี่น้องคือว่ารสชาติก็บ่ถึงว่าเป็นกระถินโดยตรงเนาะแต่ว่าในฟีลนี่ว่าความรู้สึกการกินนี่พี่น้องมันให้รสชาติและให้อารมณ์แบบนั้นละพี่น้องใบกระยอดกระถินเนาะกินได้จ้ะบ่มีอันตรายนะแต่ว่าต้องกินให้ถูกนะพี่น้องสำหรับคนใดที่ห่วงว่าสิกินพิษเดี๋ยวดิพิมพ์ภาพตัวที่กินบ่ได้ให้เด้อว่ายางผ่านพอดีพี่น้องเนี่ยอันนี้กินได้จ้ะบ่ตายค่ะตายตายไปนานแล้วพี่น้องว่ากินประจำเนาะโอเคสวยรู้เห็นบ่ไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ่งอีกจุดหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องคือแบบนี้คือกินบ่ได้เด้อจ้ะเบิ่งตรงใดเบิ่งตรงที่ว่าเขามีมีดอกเป็นพวงแบบนี้พี่น้องเห็นบ่แบบนี้กินบ่ได้เด้อพี่น้องเนี่ยต้นเขาสิเป็นแบบขนๆจักหน่อยดอกหลักก็ยอดอวบเป็นเครือคล้ายๆกันเลยจ้ะกินบ่ได้เด้อ อันนี้บ่แม่นผักกระถินฝรั่งเด้อพี่น้องเห็นบ่เนี่ยมันบ่แม่นแบบที่ดิวเคยกินดิวบ่กล้าบอกว่ากินได้คือบ่ได้พี่น้องก็ต้องลองแต่ถามว่าแบบนี้บ่เคยกินพี่น้องแล้วเขาว่ากินบ่ได้นะในที่รู้มาเห็นบ่อันนี้คือกินบ่ได้พี่น้องย้ำเทื่อนึงเนาะขอบลำเขานี่จะเป็นเครือแบบเหลี่ยมๆนิดนึงจ้ะเห็นบ่หลักก็สิมีเป็นพั่วดอก ดอกเขาสิเป็นช่อออกมาแบบนี้พี่น้องตรงโคนก้านเขาเนี่ยเป็นพั่วมันนี่กินบ่ได้เด้อจ้ะน้องดิวขออนุญาตนะตรงนี้มาอธิบายว่ามันมีหน้าตาแบบใดในความแตกต่างกับตัวที่กินบ่ได้แบบใดพี่น้องเฉพาะตัวที่กินได้ที่ดิวอธิบายในตอนนี้พี่น้องจ๋ามาเบิ่งเลยเด้อจ้ะจ้าพี่น้องสำหรับตัวที่กินได้เนาะให้สังเกตอ่าเอาเก็บแล้วว่าซั่นนะหักแล้วโอเคจะเอาตัวนี้เป็นตัวตัวอย่างแทนสำหรับตัวนี้พี่น้องเห็นบ่อ่าถ้าเป็นตัวอ่าพี่น้องอันนี้คือแบบอันเดียวกันเบิดเนาะในวงตรงนี้พี่น้องที่เห็นในภาพนี้ทั้งเบิดเนาะโอเคจ้ะนี่คือใบของเขาก็สิมีแมงกินพี่น้องของที่มีแมงมีมีเอ่อแมลงกินนี่พี่น้องก็ถือว่ากินได้คือกันเนาะบ่เป็นอันตรายคือเอ่อภูมิปัญญาคนบ้านเฮาเพิ่นสอนกันมาเห็นบ่พวกเห็ดพวกอิหยังอ่าเวลาถูกสัตว์หยังกินก็สิว่ามันกินได้จังซี่นะพี่น้องเห็นบ่คนเฒ่ามันสิเว้ากันมีใบพี่น้องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอย่างมากก็คือหกคู่นะพี่น้องคือใบเขาซ้ายขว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 าเห็นบ่แล้วก็มีมือหรือว่าเป็นคอจับเขาแบบนี้น้องสลับเถาเขาเนาะเป็นทะเลื่อยเกาะนั่นเกาะนี่ขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้องปัดที่นี่เสร็จปุ๊บอ่าอ่าเห็นละแป๊บนึงจ้ะตรงนี้ขอเด็ดกันเลยกันตรงนี้พี่น้องตรงขวัญเขาเนาะตรงก้านเขาเนี่ยเขาจะมีฟักของเขาพี่น้องคือหมากคล้ายๆกับบักอ่าอ่าหมักถั่วลันเต่าประมาณนี้พี่น้องเห็นบ่ถั่วแปบน่ะหน้าตาของเขาเป็นนี่ก็สิลูกน้อยกว่าก็จริงเนาะพี่น้องเนาะนี่ละบางเทื่อก็จะมีสองสองฟักปนกันแบบนี้เห็นบ่เนี่ยเขาจะมีสองสองฟักติดใส่ขวปนกันสลับเขาเวลาเขาออกดอกพี่น้องสังเกตง่ายๆเลยตรงยอดเขานี่ก็เป็นพวงดอกเป็นพวงคือพวงทั้งยอดทั้งดอกปนกันเห็นแบบนี้เนาะเห็นบ่โอเคจ้ะบอกติดๆขัดๆแล้วเด้อพี่น้องจะเป็นอย่างนี้เนี่ยเอาอ่าส่วนดอกเขาพี่น้องสีสิบ่จี๊ดสิบ่เข้มเขาสิมีอย่างมากแค่หนึ่งกับสองพี่น้องเห็นบ่ความสังเกตคือแตกต่างกันแฮงพี่น้องเบิ่งตรงดอกเป็นหลักเด้อถ้าดอกเขาออกมาเป็นพั่วเป็นก้านชี้ออกมาแบบนี้แล้วก็มีดอกแบบนี้ห้อยเจ็ดแปดเป็ดเจ็ดแปดดอกเป็นพวงห้อยออกมาเลยพี่น้องแบบนั้นคือกินบ่ได้เด้อจ้ะดิวบ่บ่บ่คิดว่ากินได้นะโอเคจ้ะในแบบนี้พี่น้องดิวก็สิเก็บแบบนี้นะจ้ะไปกินพิสูจน์ให้เบิ่งตรงนี้เลยจ้ะพี่น้องนี่เลยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิพิสูจน์กินให้เบิ่งเลยเด้อ มันมีความเป็นหวานมันมันออกเป็นแบบ เฟื่อนๆนิดๆพี่น้องสำหรับตัวผักของเขาเนาะ ตรงที่ดิวอยู่อยู่เนี่ยพี่น้องคือหลายแห้ง แบบนั้นก็แมนพี่น้อง เนี่ยที่เป็นดอกๆเห็นแบบเห็นบ่เนี่ย ไอ้แบบนี้ก็แมนพี่น้อง ซูมเนาะ เนี่ย เต็มพี่น้องหลายแห้ง โอเคจ้ะถ้าเกิดว่าผู้ใดสิลองเก็บไปกินพี่น้อง หย่ำเบิงถ้าบ่มีการซักปากหรือว่าอ่าคันๆเองสิพี่น้องก็คือว่ากินได้แต่คือตามที่ดิวอธิบายไปในตัวผักนี่พี่น้องเห็นบ่เนี่ยเขามีดอกพี่น้องแค่สองดอกไข่หัวแค่นั้นเองเนาะถ้าเป็นมุ้งพ่วงพี่น้อง กินบ่ได้เด้อต้องระวัง ไปแล้วจ้า สวัสดีอีกรอบนึงจ้าพี่น้องจ้าสำหรับหลังจะไปเก็บมานะพี่น้องเป็นอ่า นี่เลยจ้ะ เห็นบ่ เป็นกระถางไปเลยดิวไปเก็บมาแล้วแช่น้ำพี่น้องเขายังสดอยู่นะล้างน้ำความสะอาดแล้วแช่น้ำเบ็ดพี่น้องกินได้ตลอดเลย บ่เบื่อได้พี่น้องว่ากินหลายรอบแล้วเนาะเบิ่งได้จ้ะ เนี่ย มื้อนี้เน้นสำหรับมาให้เบิ่งผักกระถินฝรั่งพี่น้องมีสองแบบเด้อต้องระวังพร้อม โอเคจ้ะ สำหรับดิวดิวกินได้พันแบบนี้พี่น้อง มื้อนี้กินกับ อ่าก้อยปลาแซลมอน มันๆพี่น้อง หิวข้าว เพิ่งได้นั่งพี่น้อง เกือบสองทุ่มแล้ว โอเคจ้ะสรุปเลยเนาะว่าเดี๋ยวสิแบ่งคลิปเป็นสองคลิปนะจ๊ะอ่าเป็นคลิปปลาแซลมอนโดยตรงแล้วก็คลิปผักอันนี้พี่น้องรสชาติเขาบ่คือกระถิน ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องให้ความคือแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเขาบ่มีกลิ่นแบบสตอกลิ่นผักกระถินพี่น้องเขาจะมีหินๆเนาะเหม็นๆแต่นี่คือเขาบ่มีแต่ว่ารสชาติรสสัมผัสพี่น้องคือกันเลยกรอบกินได้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยแซ่บเก้าสิบเปอร์เซ็นต์มีความคืออ่าคล้ายๆกันแต่รสชาติบ่เหมือนกระถินเป๊ะพี่น้องเขาขาดตรงกลิ่นที่แบบเหม็นๆกลิ่นแบบเอาสตอเนาะพี่น้องโอเคจ้ะถ้าเกิดว่ามักคลิปอย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะพี่เด้อแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้เบิ่งพร้อมพี่น้องเป็นคลิปน้องใหม่เพิ่งหัดเฮ็ดนะพี่น้องเนาะก็บ่ว่าประมาณ สองสาม เดือนเฮ็ดมาหลายคลิปแล้วแต่ว่าก็ยังมีแบบติดตามน้อยอยู่พี่น้องก็ฝากอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะเด้อกดแชร์ให้หมู่ได้เบิ่งพร้อมเด้อไปแล้วจ้าสวัสดีจ้ะขอบคุณทุกคนนะสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอจ้ะไปแล้วจ้ะ